สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู่หูสู่คนคือเก่านะครับผมพ่อพอกับผมนะครับผมเซลลักนะครับ คลิปนี้ผมพามาเบิ่ง L สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นเหลือคันสุดท้ายนะครับพี่น้องเนาะอ่าจากที่ว่าเซลลักลงไปนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็น L สามสอง L สี่ศูนย์ L ห้าศูนย์ นะครับผมอ่าโปรโมชั่นตอนนี้นะครับจัดให้พิเศษฟรีดาวน์แต่ว่า รุ่นนี้นะครับ L สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี ตัวนี้เป็น พิเศษสุดๆนะครับ พิเศษกว่ามือนะครับเด้อนะครับ L สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี นะครับ ตัวนี้นะครับผมฟรีดาวน์พร้อมฟรีทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับหนึ่งสลึงนะครับ หรือว่ารับเงินคืนทันทีนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ผ่อนแปดปีนะครับผมผ่อนแปดปีงวดน้อยเดือนละ สองพัน นะครับ งวดย่อยเดือนละ สองพัน นะครับผมงวดใหญ่อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน กว่าบาทพี่น้องนะครับผ่อนแปดปีนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับผม L สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี ตัวนี้นะครับพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับผม ฟรีดาวน์นะครับพร้อมรับเงินคืนทันที หนึ่งหมื่น บาทนะครับหรือนะครับผมอ่า ฟรีทองคำนะครับหนึ่งสลึงหรือมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ L สามสอง นะครับผมผู้ใดสนใจนะครับโทรหาเซลล์หลัก ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด หนึ่ง นะครับเด้ออ่าค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ทักแชทหรือว่าทักไลน์เข้ามาสอบถามเซลล์หลักได้เด้อครับเด้อเอาไปเบิ้ง L สี่สิบ กันเลยครับ มามาต่อด้วย L สี่ศูนย์สองแปด พี่น้องนะครับผมอ่า L สี่ศูนย์สองแปด ตัวนี้นะครับผม เซลล์หลักก็จัดให้พิเศษคือเก่านะครับผมฟรีดาวน์นะครับผมอ่าฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุดอยู่ที่แปดปีนะครับพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับผมตัวนี้ก็ผ่อนงวดน้อยเดือนละ สองพัน นะครับผม L สี่ศูนย์สองแปด นะครับงวดย่อยเดือนละ สองพัน นะครับผมงวดนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับผู้ใดสนใจนะครับผม L สี่ศูนย์สองแปด กะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวไปเบิ้ง L ห้าสิบ กันต่อเลยนะครับเนาะไปไปเบิ้ง L ห้าสิบ ครับ มาพี่น้องมาเบิ้งทางนี้นะครับผมจะเป็น L ห้าสิบ นะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผมอ่าพร้อมโปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะครับสุดๆในรอบปีก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะอ่า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับพร้อมอุปกรณ์ตัวนี้พร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ฟรีดาวน์นะครับผมบ่ได้เว้าผิดแล้วก็บ่ได้ฟังผิดนะครับเด้อฟรีดาวน์พร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับตัวนี้นะครับผมผ่อนรายปีนะครับรายปีนะครับผมอ่ามีงวดน้อยเดือนละ สองพัน นะครับกรณีฟรีดาวน์นะครับผมลูกค้าสิได้ใส่ฟรีไปเลยนะครับสองเดือนก็คือเดือนมีนาเมษานะครับอ่ามีนาเมษาใช้ฟรีนะครับไปเริ่มจ่ายงวดเดือนพฤษภานะครับเด้อไปเริ่มจ่ายงวดน้อยเดือนพฤษภานะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากแบบซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับอ่าซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าก็ได้นะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับผมพี่น้อง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับอ่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าก็ได้นะครับผมเอาผู้ใดสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น แอล สามสิบสอง แอล สี่สิบ นะครับแล้วก็ แอล ห้าสิบ นะครับโทรหาสอบถามเซลล์รักได้นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด หนึ่ง นะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสต็อกหลายนะครับเด้อ สวัสดีครับ